สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม MAXGAMING นะวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม GTA SAN นะครับ Definitive Edition นะครับที่ผมซื้อมาเองนะและที่คลิปก่อนนะผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่าผมจะซื้อ GTA SAN Definitive Edition เนาะ
That's all you got?
วันนี้ผมก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วผมเล่นภารกิจ อยู่นะฮะวันนี้ก็จะพามาเล่นภารกิจขำๆนะครับโอเคมาทุกคน ก็วันนี้ผมจะเล่นภารกิจนะครับที่มีชื่อภารกิจว่าอะไรไม่รู้นะฮะเป็นของ ไอหมูซี่หมูป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะมันชื่ออะไรก็ไม่รู้นะชื่อจีนๆนะที่มาจาก GTA 3ครับก็ ผมจะพามาเล่นภารกิจที่มันเหมือนกับเป็น intro เปิดตัวของ GTA Definitive นะครับเดี๋ยวมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะเพราะว่าผมชอบมากนะฮะตรงเนี้ย ก็คือใน trailer อะ trailer intro ของ GTA Definitive อะมันจะเอาฉาก cutscene ของภารกิจเนี้ยไปตั้งนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะก็ถ้าชอบอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็วันนี้ขอเล่นสักภารกิจหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ผมเล่นภาคอะไรนะ ภาค Vice City หรือว่าภาค3นะก็บอกได้นะตอนนี้ผมกำลังเก็บ Achievement อยู่นะ นี่เดี๋ยวผมให้ดู Achievement นะฮะก็ ซื้อมาแล้วนะครับเป็นเกมแท้ 100% นะตอนนี้ผมเก็บไล่เก็บ Achievement อยู่นะเห็นปะ ของจริงว่ะเหลืออยู่ไม่กี่อันนะ Achievement ที่ยังปลดล็อกไม่หมดนะครับก็เดี๋ยวมาปลดล็อกกันเรื่อยๆนะครับ
Hello?
เป็นไงทุกคน ฉากนี้ไง
Hey, anybody out here?
ที่มัน เป็นเหมือนกับ
Truth sent me.
cutscene นะครับ
Hey, over here!
trailer ของ GTA 3 เอ้ยของ GTA Definitive นะครับผมก็
Hey, man, you all right?
Fucking hell!
เป็น cutscene ชิวๆนะฮะ
I'm fucking hanging!
เดี๋ยวดูกันไปก่อนแล้วกันนะครับผม
Stone me bloody crows. Oh, where am I?
I dunno, mate. I was having a dream. I was wanking over some fat bird's tits when this twat turned up.
Macca, you fucking psycho. You did it again, didn't you?
That peyote was shite. You're lucky I brought some tabs along.
I've told you a million times not to put stuff in my fucking drink.
Oh, piss off, kidder.
Who are you again?
Oh, I'm a friend of the truth. He said you guys might need a ride into town or something.
But I'm a fucking raspberry.
You're not a fucking raspberry.
I can't feel my legs, RP. I've wanked the use out of them.
Just stand up, you soppy cunt. We go through this every weekend.
Ow, ooh.
Man, what the hell was y'all doing last night?
Anybody got a rag?
So where I'm taking y'all?
I got a pal, Rosie. He's got some casino gig going down in Venturas. Sweet?
All right.
Fuck off, String.
Oh, charming.
All right, ladies, let's go.
Come on, fucking northerners.
Well, it felt like I couldn't feel 'em, honest.
นะครับก็เป็นภารกิจชิวๆเนาะ ชิปหายแล้ว มันต้องหา vehicle ที่มันเป็น two passenger
Wait, kiddo, wait!
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูขอไปหา ไอ้รถก่อนไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะ ลองขึ้นมาดูข้างบนนี่มีรถให้เปล่าวะ ชิปหายแล้วไม่มีรถด้วยมีรถชูชีพให้นะ งั้นเดี๋ยวเราต้องลงไปเอารถข้างล่างนะทุกคน อันนี้เป็นเกมแท้นะครับ ถ้าใครสงสัยว่าพี่ซื้อมาราคาเท่าไหร่ก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าราคา 1,800 นะครับ 1,890 นะครับซื้อเต็มเลยนะฮะ ก็ซื้อในช่วง pre-order แหละ แต่ว่าผมยังไม่ได้เอามา cast เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรนะครับ เพราะว่าโปรเจกต์ GTA Mission เนี่ยผมจะขออนุญาต ยุบโปรเจกต์ไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันดูน่าเบื่อมากเลยนะครับ ไม่มีอะไรที่มันแบบ ขึงขังอ่ะ ไม่มีอะไรที่มันแบบ ให้น่าจดจำอะครับมันเป็นเหมือน mission เล่นเรื่อยเปื่อยมันน่าเบื่อ เดี๋ยวผมหารถก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะกลับไปรับมันนะ เฮ้ยผมเจอแท็กซี่ ผมเจอแท็กซี่ ได้แล้วรถ2ที่นั่ง เฮ้ย two passenger อ๋อมันให้รับ นั่งได้2คนนะครับ2คนขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยก็ยังเป็นบั๊กนะฮะดูสีคนดิ เห็นปะอันนี้ก็ยังเป็นบั๊กอยู่นะ ผมไม่รู้ว่า Rockstar เขาจะแก้หรือเปล่านะครับ แต่ว่า คิดว่าน่าจะต้องแก้แหละ แต่ว่าที่รู้คือแม่งเป็นบั๊กอะดูดิ ดูคนดิ ดู CJ ข้างในดิ เห็นปะเดี๋ยวผมซูมให้ดู เห็นปะเห็นปะ น่ะมันบั๊กอะอันเนี้ย ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเคยเล่นภาค original มาก็จะรู้ว่าเกมแท้นะครับ มันจะมีบั๊กเยอะนะครับ เกมเถื่อนจะเขียนว่าเกมแท้นะฮะ <laughs> อันนี้เป็นมุกที่เขาชอบเล่นกันเนาะ ก็คือ ใครที่โหลดเกมเถื่อนมาเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีบั๊กนะครับ เพราะว่ามันมักจะโดนผู้ผลิตใส่ mod อะไรเงี้ยเขาแก้ไขมันหมดแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนผมก็เล่นเกมเถื่อนแหละ แต่ว่าพอผ่านมาสักพักหนึ่งนะครับผมก็เริ่มรู้สึกว่า เกมแท้มันมีอะไรที่มันดีกว่าหลายอย่างครับ เช่นสามารถอัปเดตได้ แล้วก็สามารถที่จะขึ้น cloud save ได้ อันนี้คือหัวใจหลักเลยที่ผมยอมซื้อเกมแท้นะ เพราะว่ามันสามารถมี cloud save นี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นเกมคุณจะเก่าแค่ไหน อย่างเช่น GTA 3 ภาค original นะฮะ เกมปี 2001 นะครับ
Wait, kiddo, wait!
คุณก็สามารถเซฟขึ้น cloud ของ Rockstar ได้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรดีนะ ฉะนั้นผมก็แนะนำนะครับ ใครที่ ยังเล่นเกมเถื่อนอยู่นะครับ ก็ขอสนับสนุนให้ทุกท่านเล่นเกมแท้นะครับ เพราะว่าอันนี้ที่ผมเล่นอยู่ ก็เกมแท้นะ
So where's the rest of the band, guys?
ครับ
Maccer, where are the boys?
เรื่องราคาผมบอกไปแล้วนะ 1,890 นะ
I don't fucking know, do I?
ครับสำหรับใครที่สนใจก็ เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ Rockstar Social Club นะครับ
I remember snakes. Lots of snakes.
ซึ่งมี หลายคนแบบบอกว่าอาจจะรอ Steam นะ
Snake farm not too far from here. We can go check it out.
ฮะ แต่ผมคิดว่า ไม่น่าจะมีเวอร์ชัน Steam นะ ไม่น่าจะมีเวอร์ชัน Epic ด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเป็น GTA ที่มันขายเป็นภาคแยกอะ ใน Steam อะมันเคย ขาย GTA SAN GTA 3 ใช่
You look as pale as a drowned baby, man.
ไหม
Oh,
แต่ภาค Trilogy อะ
I think I'm gonna chuck.
ที่เป็น Original อะ
P, what you need is some food down your
Steam ไม่ เคยขายครับ Steam ไม่เคยขาย Steam ขายเป็นภาค แยกนะครับ
fried egg sarnie with mayonnaise will sort it.
ซึ่ง Original ส่วน Original ไอ้ Trilogy เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น Rockstar
And what about a pickled egg?
ที่ขายเท่านั้นนะครับ
Oh, pull over now.
ซึ่งผมเลยคิด ว่า
Here we are.
มันไม่น่าจะมีขายบน
Look familiar?
Steam นะ ครับ
Looks just like Salford to me.
แล้วก็คง ราคา นี้ด้วยนะครับ
What are you talking about?
Take a gander at 'em, Is that him?
That there city boy has gone and been with my prize hog.
ดูหลังคนดิยังเป็นบั๊กอยู่เลยทุกคน
From her.
And that one done screwed my sis. I had a terrible aching in my grinds ever since.
I'm gonna slap you silly for giving me and my fella the red bumpies.
What in
มันทำอะไรวะนะมันทำอะไรวะ
I'm a fixing to give you a whooping for what you gone and done to my young'uns.
โอ้โห เฮ้ยยิงกันอีกแล้วชิบหายแล้วอะไรวะเนี่ย อันนี้ผมบอกก่อนนะว่าผมเล่นแบบไม่ได้ลง mod นะครับ ถ้าเกิดว่าลง mod เนี่ยมันจะไม่สามารถเก็บตัว achievement ได้นะครับผมขอพูดไว้ตรงนี้เลยนะ ไม่ได้ใส่สูตร อุ้ยเอ้า อะไรวะ โอ้โห โอ้โห ชิบหายแล้ว แม่งกวนตีนมากเลยทุกคน แม่งชนผมเลยตัด cutscene ไปเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องดู cutscene ถ้ามี cutscene อ่ะ เราจะรีบข้ามไปเลยนะครับ ไปเราพร้อมจะไปกันแล้วทุกคน ผมจะไม่อ้อมไปให้เสียเวลานะครับ
So where's the rest of the band, guys?
ชิบหายแล้ว รถคว่ำทุกคน
I don't fucking know, do I?
วิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนทุกคนวิ่งทุกคนวิ่ง โอเครอดตายเนาะ สวยงาม
Walk back, son. Look at the state of us.
ชิบหายแล้ว ไม่มีรถด้วยว่ะ โอเคมาทุกคนผมได้รถละ แม่งหาอย่างยากเลยแถวทะเลทรายเนี่ย โคตรเซ็งอ่ะทุกคน เมื่อกี้ไม่น่าตายเลย แถมตำรวจแถมติดดาวอีกทุกคน ตำรวจจับกูไหมเนี่ย ไปรีบไปดีกว่า เสียเวลามาเยอะแล้วกับการหารถเนี่ย โคตรเสียเวลาเลยภารกิจ
Snakes. Lots of snakes.
It's a snake farm not too far from here. We can go check it out. Here we are. Look familiar?
Looks just like Salford to me.
Oh no, run like
มาทุกคน
Everybody in the
รอบนี้เราจะไม่ดู cutscene นะ พร้อมจะไปตลอดเวลา เฮ้ย ขึ้นรถดิ เฮ้ย เร็วๆ ขึ้นรถ ฮัลโหล เออ นั่นแหละ แค่นั้นแหละ ขึ้นรถแล้วก็จบแล้ว ไป
Seems you boys had a good time.
ผมว่ามันต้องตามมาแน่เลยว่ะ เราจะรีบกลับเข้าเมือง รับไอ้ตัวรับก่อนครับ โอเค ไป
Which casino is it?
ช่วงนี้ผมติดทำ achievement มากเลยอะเกมเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลย มันมีเป้าหมายให้เราทำ และ achievement แต่ละอย่างมันแม่งยากจริงๆด้วย มันจะไม่เหมือน achievement ของเกมอื่นๆนะ achievement เกมนี้มันจะแบบมีอะไรแปลกๆเข้ามา มันจะแฝงในเนื้อเรื่องด้วยนะ อย่างเช่นมันจะมีพวก hidden accomplishment อ่ะ มันจะ
This is a stressful situation, man.
มันจะเหมือนกับอยู่ในเนื้อเรื่องอะถ้าเกิดว่าเรา
You're fucking telling me it is.
พลาดไปอันไหนอันใดอันนึงไปแล้วเรา
Ah, can it, you two?
เผลอ save ทับไปอย่างเงี้ย
Hey, he started it.
เราก็ต้องมาโหลด save เพื่อเล่นใหม่อีกรอบนึงนะซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่แม่งลุ้นดีนะผมก็เปิด GTA Series Video ดู เรื่อยๆนะฮะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณ GTA Series Video ด้วยนะ ไป ขับรถชิวๆครับผมบอกเลย ภาพก็สวยขึ้นนะฮะแต่ผมไม่ค่อยมันรู้สึกมันจะต่างจาก OG เท่าไหร่นะ OG คือ Original นะอย่าเข้าใจผิดนะครับ ก็ไม่ค่อยต่างจาก OG เท่าไหร่เนาะเพราะว่า GTA SAN นี่มันก็ภาพมันก็สวยอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเป็นภาค3กับ Vice City นี่แบบโอ้โหแม่งโคตรต่างเลยจากดินน้ำมันอ่ะสู่ยุคอะไรนะ สู่ยุคสมัยตอนเนี้ย แม่งต่างกันลิบลับเลยแต่ GTA SAN ผมว่าไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ก็แค่แบบปรับนู่นปรับนี่ให้มันชัดขึ้นนะฮะแล้วก็ สอนใช้อะไรที่มันง่ายขึ้นนะเนี่ยเห็นไหมอย่างมุมขวามือข้างล่างก็จะมีบอกในโตมี อะไรอย่างเงี้ยมีพวก adjust อะไรเนี่ย มันก็ดูแบบดีขึ้นไปอีกแบบนึงนะฮะ ไปถึงละ
Shit, here come them snake farmers. All right, I had enough. Let's finish this.
Oh, I'm gonna grab some big tits, man.
Oh, bollocks. In for a penny, in for a pound.
Hit me then, asshole.
ให้ทำอะไรอ่ะ
Yeah, that's how we do it in Salford, man.
อ๋อให้ช่วยต่อยเหรอ จริงๆผมใช้ weapon ก็น่าจะง่ายกว่าปะ
Don't make me slap you, sunshine.
Ain't that a surprise? I got a gun.
เสียวโดนเพื่อนชิบหายเลย
Come on then. Let's go in and see Rosie. Kent Paul, here to see Rosie.
Hey, boss, there's somebody here to see you.
Oh, go away. I have a migraine.
All right, Rosie, son, it's me, Paolo.
Oh, God. My despair is complete. Okay, let him in.
Rosie, how are you, me old son?
I pray that one day I can escape my perpetual torment and retire in peace and comfort a million miles away from anyone I've ever fucking known, and instead, I get this.
Come on, it's me, Kent Paul.
Well, hello, Paul. What a pleasant surprise. Who the hell are these guys?
These are my boys, Macca and Cole.
What's up?
You want any speckled doves, boss? I'm peeking on one right now. Top of the range, man.
<laughs> Well, it's fitting as I sit here up to my neck in a river of shit with every mafia gorilla from Liberty City to Los Santos pissing in my face that you, Kent Paul, should witness it.
What's the matter, son?
Too numerous, oppressively insurmountable, and depressingly fucking typical even to mention.
It's all right, bruv. Paolo can help. Give us some space, would you, son? I'll give you a tinkle later.
All right, for sure.
Not you, Macca.
Oh, you twat.
Unbelievable.
Hey, Woozie, I think I found a way to scope Caligula's casino without causing too much suspicion. We could talk later.
โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วเนาะกับภารกิจหนึ่งนะครับ ที่ผมจะมาโชว์เล่นเซิร์ฟให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่ใน Trailer ของ GTA Definitive เนาะก็เป็น cutscene ที่ผมโคตรชอบเลยนะ <laughs> โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็มาเล่นให้ดูแค่นี้แหละ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเล่นต่อเพิ่มก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็กด Like เยอะๆเลยนะเดี๋ยวผมก็จะมาจัดให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปแค่ก่อนแล้วกันรอคุยโทรศัพท์เสร็จก่อนดีนะโทรศัพท์มันเครื่องไม่ใหญ่ละแต่ว่าแม่งก็ยังแบบไอ้นี่เหมือนเดิมนะครับ
Appreciate the opportunity.
ยังดูแบบแปลกๆเหมือนเดิมเนาะแม่งต้องมีสะบัดมือเพื่อปิดอะไรด้วยก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> โอเค วันนี้ก็ลาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผม วันนี้ไปแล้วผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ